หายไปประมาณสักสองอาทิตย์นะครับพี่ไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะไม่ได้รถมาขายเลยก็สวัสดีครับวันนี้พบกับเปลโตคาร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้รถบ้านมาคันนึงเล่มเอกสารพร้อมแล้วนะ บี โอ เอาไปพี่หนึ่งแสนห้าพันบาทพอราคานี้เลยไปดูเงินสดนะแต่ไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมไฟแนนซ์ผ่อนประมาณ สองพัน ปลายๆ บี โอ สีเต็มนะได้สีขาวล้อ ที อี แต่ล้อก็ไม่ค่อยสวยหรอก ถ้าเอาเดี๋ยวยางต้องเปลี่ยนใหม่นะจัดไฟแนนซ์นะแต่ราคาเงินสดก็ตามสภาพนะพี่นะ สีสันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พอจะได้รถมาขายแต่ละคันตอนนี้รถแพงมากครับตลาดรถมือสองไม่รู้ไปแพงกันได้ยังไงผมก็งงเหมือนกัน จะดูห้องเครื่องไหมพี่ รถบ้านเลขไมล์แค่แสนฟโลนะพี่นะ ให้พี่ดูเลยดูตามหัวน็อตเลยเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู เกียร์ธรรมดานะพี่นะ นิ่มๆดูดิโคตรนิ่มเครื่องโคตรดีเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ลูกค้าส่วนมากจะจอด อืม ดูครับเครื่องนิ่มๆเลยเนาะเครื่องไม่มีไอเลยนะเลขคงเลขเครื่องชัดเจนมาก วีเทค พันสองเกียร์ธรรมดานะพี่นะ ผมก็ไม่เคยขายหรอกก็เลยลองเอามาลองขายดู เดิมๆพี่น็อตไม่ถอดคันนงคันหน้าเดิมๆหมดเลยเนี่ยดูน็อตคันหน้าคันหน้าสวยๆเลยฝาโปร่งเดิมๆโรงงานเลยนะ สวยๆพี่คันนี้สวยจริงเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ภาษีหกเก้าเลยพี่นะ พอยอนู่นเลยนะหกเก้า เอาไปดูภายในกับเลขไมล์ ภายในเบาะคนนั่งก็จะมีช้ำนิดเดียว อืม สวยๆเลยพี่พรมลงพรมอะไรก็ตามการใช้งานนะ แอร์แบ็กคู่หน้านะพี่นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเนาะแอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลสวยๆไม่มีลายไม่มีรอย จัดไฟแนนซ์ผ่อนสองพัน เนาะเบาะเบอะสวยหมดเลย สวยอะพี่หลังคงหลังคาสวยรถ เบาะหลังนี่ยิ่งสวยเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ส่งซักเพิ่งเอามาแล้วก็รับตัวมา แล้วก็เอามาขายก่อนพี่ อืม สวยๆเลยไม่สปงไม่สปอตเดิมๆโรงงาน เห็นไหมท้าย ดูไม่สปอตเดิมๆเลยพี่ดูเห็นปะ ดูร่องเห็นไหม ร่องเดิมๆเลย อืม ประมาณนี้พี่ๆอ่างยางอะไรสวยๆนะ โอเคปะ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะแทบไม่ได้ยินเสียงเลย เงียบมากประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ แต่รุ่นนี้ประหยัดอยู่แล้วผม เคยขับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากเลยเหยียบไปปื๊ดปื๊ดเลยแต่เดิมนะเครื่องเดิมนะธรรมดาเครื่องเดิม ผ่อนเอาไปแค่ สองพันปลายๆเนาะถ้ารวมประกันก็น่าจะประมาณสักสามพันต้นๆ ห้าปีนะได้แค่นั้นพี่พี่ปีสิบสองนะ ประมาณนี้ถ้าเงินสดก็หนึ่งแสนเก้าหนึ่งแสนห้าพันบาทพอ พี่สนใจก็ศูนย์เก้าแปดสี่เก้าแปดสองศูนย์สองห้านะกระจกมีแตกหน่อยนึง ถ้าเงินสดก็ตามสภาพมันซ่อมได้แผลประมาณห้าร้อยพี่ นิดเดียว แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ผมเปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนใหม่ ยางใหม่ แต่แม็กอันนี้อาจจะไปทำสีก็แล้วแต่ลูกค้ามาคุยกันเพิ่มตังค์กันอะไร คุยได้หมดเลย วันนี้ก็มีประมาณนี้พี่ฝากไว้ด้วยนะ ถ้าไฟคมๆเลย สวยๆเลย ทะเบียนก็ที่นี่แหละ สมุทรปราการ ถ้าพี่สนใจก็ปักหมุดใน Google ก็ได้ครับเพชรออโต้คาร์สาขาเทพารักษ์วันนี้ไปกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่อีก ห่างหายไปนานรถแพงหารถไม่ได้ ไปได้พี่ บ๊ายบาย เจอกันครับ ที่ไหนไม่รู้